ดังไฟเลยหมดตัวตึงดึงดักเจ็ดประปาออ,อ,อ,ออกจากทวงสวัสดีปี่มายทุกคนวันนี้พบกับพองจากรูปหาหาน้องมุนิกาจะมาเห็ดเขาจีกินตามคำเรียกหลองพองลาย้คนเน,น,นอ้ยเกิดเมื่ะหระก็ดังไฟแล้วแหละนาอเกัก็ี่มา ปั่นข้าวเหนียวแล้วก็มาจีเขากินเนาะทุกคนอากาศกาเ็เย็นๆแบบนี้จีเขากินคือสี่แฉะตัวนี้แม่นนำจิม้คคมของเขามีสองแบบเน,นาะน้ำท่าดีแหละอันนี้มันท่าเจลอโบองเนาะเจ็ดยบซองสูงทยเบิร์กเนาะแบบล่าเล่าเขาเองเนาะทุกคนวุ้ยหนาเสม,มไสอไรแถวสวนี้แล้วก็ตัวนี้มันไข่เนาะทุกคน ธรรมดาที่ทุกคนเห็นกันที่ทุกคนทุกทุกคนเขาเห็นแบบนี้ mm hmm. แววต่ว่าตุเตียวบงในสูตรพิเศษเลยเด้อจากรูมงาก่อนอื่นเนะาะกะข้าวเหนียวมายกข้าวเหนียวมากมากกัสชีบวอปัดเนยไลเพราะว่ามันสีบวอเข็มขุนเนา,า,านนะโอ้ขวัเปิดควัเลย เปะออกไม่นึงแล้วมันจะแสบคือตัวสิ่าจะบองฝนบวงนี่เลยนาอท่าเปเลยอกุนตักใส่แล้วก็นุบนบวงท่าออป่ะท่าเข้าไปอืมมันก็สิประมาณนี้เลยเด้อทุกคน คือแวเนียวของเฮาหรือว่าไทก็เอื้อแจวบองแหละนีเพิ่นแจวเนียวเอาไปขางเลยเด้ออไอ้น้องคนละสีเลยทุกคนเอ๋ยเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดจังซี่เนาะไปจนแล้วเนาะแล้วก็มาปีกินก็มากินกันเนาะเบิ่งเด้อพวกเจ้าเป็นตะแสบอีหลีหอมๆ อมิลีย์ยิ้วเขาท่านที่ท่านใดเลยทุกคนมีอากาปีใหม่หน่อกรากมียังมวยพรนทุกคนนอกขอให้ทุกคนทน่ครอบกว่ารูปหาแฟมิลี่ยู่ดีไม่แห้งน่อสมปรารถนทุกสิงทุกอย่างนอสิงที่บดิบบะับผลพานไปกับวันเก่าปีเก่าแต่ว่าสิงดีๆปใหม่กรคดับเขามาภายในปีใหม่นี้น่อ คลาดได้ไหมมันหล่นบ่จับเลยเป็นตาเสยบอิลีเด หอมหอมเอานี่อ่อเด๋มามามากินำกันเอาลูกมันมีโตัวใส่ประเด็กถ้าอันนี้ตัวนี้เอาตัวนี้หบิ๊กซะเออเอาถาเจวเออเอา เอาผุระเครืองเอาไปเวียกันผุระเครื่องก็ได้อาเดนนี้ยระเคืองกินผุระเคืองจะเอาเ็นี่อาเซจิเดวนีทาใครแจมยูกินแม่หมเอค่ะแจมยเจนี่เส็ดเจนี่เส็

กิา้ารีงพีน่กือนจวไ้ปลาแดแ่บก่เจีเนี้ยมันเนี้มันถาถ้าเจียวเนียวเนาะเขาไม่โอบไข่อีสัตหนึ่งได้ที่ซุไข่ม่เหลือหลายเพาไข่ตึอืมอืมอื้แซ่จันนี้จิ้นิมันเ็มข้นดิ กินบนกันกินบนกันไม่หยุดเลยมี่คน่ไมเล้ยคนนี้เปรี๋มันี่แตอายเจ้าครับบางางหอดก้อนมการเย็นให้เกิดน้ำเหนือใหญ่มันลบอีก ตัวนี้ค้ายดีสิิกน่งท่ากระเซือแบบมันเจ็ดตัวนี้เบิ้งคือสิไใหม่ค่ะมันเป็นเจียวเนี้ยไม่ได้แล้วองบอกจับทำยิ้มพันหยานใหม่อนบุกจับเอาเป็นปงปรับตัวดำตัแถมจับโอ้ยน่ามาจงน้อยจง้อย ฮะไป่ใส่หรอฮะแป้งอันเต็มนะ่ยเกี๊ยงไม่รู้นะเป็นะไอ๋อม่อไรเด้อบันทึกเราสำหรับคลิปนี้กัจบเท่านี้เด้อสามารถกัอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับคลิปนี้ไปกันเด้อสบายดีปีใหม่ทุกคน